สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถตู้พรีเมียม แต่ง วี ไอ พี ของแต่งจัดเต็มนะครับ ต้องห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดเลยนะครับ ราคานะครับไม่ข้ามล้านแล้วได้ของแถมของแต่งนะครับ จัดเต็มมากๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับพรีวิวนะครับ รอบคันนะครับ ทั้งภายในภายนอกกันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Hyundai H-1 นะครับ สองจุดห้า Elite นะครับ มาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียว เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ และมีวัดเข้าสู่นั่นเองนะครับ และคันนี้ยังได้ชุดแต่งนะครับ ภายในนะครับ เป็นเบาะหนัง วี พี ปรับไฟฟ้านะครับ อย่างดีเลยนะครับ มูลค่านะครับ รวม หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ และยังไม่หมดนะครับ นี่เลยนะครับ เราจะให้เบาะเดิมนะครับ ที่มาจากศูนย์นะครับ ให้กันไปหมดนี่เลยนะครับ และ นะครับคันนี้นะครับได้ชุดแต่งมาเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศามาให้แล้วรอบคันนะครับ อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะครับ และยังมีในส่วนของเครื่องเสียง sub box นะครับ cruise control นะครับโหจัดเต็มมากๆเลยนะครับ และวันนี้นะครับเราจัดให้ในราคาที่สุดพิเศษสุดว้าวมากๆเลยนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ของแถมของแต่งนะครับ จัดเต็มให้ไปหมดนี่เลยนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนนะครับ และสำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ของแถมก็จัดเต็มนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวเรานะครับเข้ามาดูกันเลยนะครับ ว่ามีของแถมของแต่งอะไรบ้างนะครับนี่เริ่มด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ จะได้นะครับกระจังหน้าโครเมียมเต็มๆสวยๆนะครับ เป็นโฉม minor change แบบนี้เลยนะครับ นี่ยังมีในส่วนของมุมกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อันนี้เป็นมุมด้านหน้านะครับ ด้านหลังซ้ายขวามีให้รอบคันเลยนะครับ อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะครับ ไม่ได้มาจากศูนย์นั่นเองนะครับ และไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ อัปเกรดนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับ สว่างมากๆเลยนะครับ มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับ และตัวรถนะครับ คันนี้นะครับ จะเป็นสีดำนั่นเองนะครับ สีนี้นะครับสำหรับรถตู้พรีเมียมนะครับ ขายดีมากๆเลยนะครับ เป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับสำหรับรถตู้พรีเมียมสีดำนะครับ ดุดันมากๆเลยนะครับ และในส่วนของล้อแม็กนะครับ อัปเกรดนะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับ อันนี้นะครับสำหรับ Hyundai H-1 นะครับ เป็นที่นิยมมากๆนะครับ เป็นแม็กของตัว Ford Everest นั่นเองนะครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับ มาพร้อมด้วยยางใหม่นะครับ ปี สอง พันยี่สิบสาม เลยนะครับนี่ตุ่มยางดอกยางนะครับใช้กันต่อได้อีกสบายๆเลยนะครับและในส่วนของกระจกมองข้างนะครับสีเดียวตัวรถนะครับไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างนี่มุมกล้องนะครับสามร้อยหกสิบ องศาที่ติดตั้งมาเพิ่มรอบคันนั่นเองนะครับและสำหรับภายในนะครับเดี๋ยวเราให้ดูเป็นน้ำจิ้มกันก่อนเลยในภายในจะได้เป็นเบาะนะครับ วี ไอ พี นะครับเป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าทั้งสองตัวเลยนะครับทำให้รถนะครับดูพรีเมียมดูหรูหรามากๆพื้นที่นะครับกว้างขวางมากๆเลยนะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับอ่าแล้วเวลาปิดแค่นี้เองนะครับ ระบบห้ามเบรกนะครับเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อแล้วนั่นเองนะครับและสำหรับไฟท้ายโฉมนี้นะครับจะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับสวยงามมากๆนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวเราเปิดนะครับด้านในให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับโครงสร้างบอดี้ต่างๆนะครับของตัวรถคันนี้นะครับนี่ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนหนักนะครับพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับไม่มีขันไม่มีถอดนะครับตะเข็บเดิมๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูรีวิวของเราตรงนี้ตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะเราจะรีวิวให้ดูกันทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดเลยนะครับภายในนะครับนี่เบาะแถวสุดท้ายนะครับก็ยังเป็นคงเป็นเบาะเดิมนะครับจากโรงงานนั่นเองนะครับเป็นเบาะหนังแท้สวยๆแบบนี้นะครับและสามารถพับนะครับนี่เลื่อนนะครับเข้านะครับนี่เอาไว้เก็บของเก็บสัมภาระต่างๆนะครับกระเป๋าเดินทางนะครับใส่ได้เยอะมากๆเลยนะครับและยังมีพรมเข้ารูปเป็นพรมกระดุมแบบนี้นะครับใส่ให้รอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ และภายในนะครับออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันเลยครับและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Hyundai เอส วัน คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับมีด้วยกันสองชุดเลยนะครับเราสามารถเสียบนะครับแล้วก็บิดสตาร์ทได้เลยนะครับ นี่เสียงเครื่องคือนิ่มมากนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซีนั่นเองนะครับประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับเขาจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับเป็นเบาะนะครับรูๆแบบนี้เลยนะครับปีกเบาะนะครับยังแน่นยังตึงนะครับไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับและในส่วนของแผงประตูก็จะเป็นโทนสีครีมหรือสีเบจแบบนี้นะครับอ่าตัดด้วยนะครับมือจับนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับแบบนี้เลยนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับไม่มีนะครับริ้วรอยนะครับอ่าคันนี้นะครับถือว่าเจ้าของเดิมนะครับดูแลมาดีมากๆนะครับมีช่องเก็บของด้านบนด้านล่างนะครับมีให้ครบเลยนะครับและสำหรับหน้าจอคันนี้นะครับมีการอัปเกรดนะครับเป็นหน้าจอ Android มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่รองรับในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับสามารถแชร์ Wi-Fi นะครับปล่อยอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับนี่เป็นระบบ Android แล้วนั่นเองนะครับนี่สามารถนะครับเข้า Google ดู YouTube ดู Netflix ได้เลยนะครับและเขายังมีในส่วนของกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน อันนี้ที่ติดตั้งเพิ่มมานะครับสำหรับคันนี้นะครับ และรุ่น Elite นะครับเขาจะไม่มีนะครับกล้องรอบคันนั่นเอง คันนี้มีการอัปเกรดติดตั้งมาให้เพิ่มแล้วนะครับ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ระบบแอร์นะครับนี่เราสามารถปรับนะครับแอร์ด้านหน้าแอร์ด้านหลังจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองนะครับ และสำหรับเลขไมล์คันนี้ไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และรถมีประวัติดูแลเข้าศูนย์นั่นเองนะครับพวงมาลัยจะได้พวงมาลัยหนัง multifunction มีแอร์แบ็กให้นะครับที่พวงมาลัยแล้วนั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับติดตั้งในส่วนของ cruise control มาเพิ่มนั่นเองนะครับ ปกตินะครับรุ่น Elite นะครับจะไม่มี cruise control นั่นเองคันนี้มีการติดตั้งอัปเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ และเขายังมีในส่วนของอ่าจอนะครับมาตรวัดนะครับ แสดงผลวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ วัดรอบเทอร์โบนะครับ แสดงอุณหภูมิน้ำอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ สามารถเลือกฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ และเขายังมีในส่วนของอาเครื่องเสียงนะครับ sub box ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปิดปิดเครื่องเสียง sub box นะครับนี่นะครับ จะอยู่ใต้ที่นั่งคนขับนั่นเองนะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วเลยก็ว่าได้นะครับ และคันนี้นะครับนี่เลยนะครับ มีประวัติดูแลเข้าศูนย์มานั่นเองนะครับ จากศูนย์ฮุนไดเลยนะครับ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ลูกค้านะครับสามารถดูที่ป้ายแขวนที่คอพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เช็คระยะเข้าศูนย์ที่รอบถัดไปนะครับ หรือ หมื่น กิโลเมตรนะครับ อันนี้โหเพิ่งเข้ามาสดๆเลยนะครับ ลูกค้านะครับเข้าต่ออีก หมื่น กิโลเมตรนะครับ ใช้ต่อกันได้ยาวๆพร้อมใช้งานจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ และเดี๋ยวเราไปดูนะครับเบาะนั่งแถวด้านหลังกันนะครับ ว่าจะสวยพรีเมียมขนาดไหนนะครับนี่โหภายในต่างๆนะครับ เบาะต่างๆนะครับ ใหม่มากนะครับ เป็นเบาะหนังแท้นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับจะมีมูลค่านะครับ ประมาณคู่ละประมาณ หนึ่งแสนเลยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าหนังแท้อย่างดีแบบนี้นะครับนี่ และนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ เราสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับสองจุดคือพนักพิงนะครับ และรองน่องพักเท้าตรงนี้นั่นเองนะครับ และเวลาขึ้นนะครับนี่ ต้องบอกว่าเบาะ วี พี เขานั่งสบายมากๆนะครับ นี่นั่งได้เต็มเลยนะครับ คนตัวใหญ่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นั่งได้เต็มนะครับ หัวหมอนมิกกี้เมาส์ที่เราเรียกกันคือเขาจะรองรับศีรษะของเราแบบนี้เลยนะครับ และคันนี้นะครับนี่ ของแถมของแต่งเยอะมากๆนะครับ ยังได้ในส่วนของ อา ที วี นะครับ เพดานนะครับ ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ อันนี้ประมาณ สิบห้าจุดหก นิ้วเลยนะครับ เขาจะสะท้อนภาพหน้าจอนะครับ จากหน้าจอหลักด้านหน้านั่นเองนะครับเราแชร์ Wi-Fi นะครับ นี่เราสามารถเลือกนะครับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ลูกเล่นมีเดียต่างๆนะครับ ที่หน้าจอหลักด้านหน้าเขาก็จะสะท้อนภาพนะครับขึ้นหน้าจอเพดานตรงนี้ได้เลยนะครับ ระบบแอร์นะครับก็เย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับ ปรับจากตรงนี้ได้หนึ่งจุดนั่นเองนะครับ และนะครับฝ้าเพดานต่างๆนะครับใสสะอาดนะครับใหม่มากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และสำหรับอ่า Hyundai นะครับ เอส วัน ที่เขามาแต่ง วี พี เนี่ยพื้นที่นะครับนะภายในเขาจะค่อนข้างกว้างเลยนะครับเนี่ยเหยียดขานะครับ วางขาวางของต่างๆนะครับ ได้เยอะมากๆเลยนะครับ และสำหรับรุ่น Elite นะครับ ต้องบอกว่า เขาจะไม่ใช่ประตูไฟฟ้านั่นเองนะครับ แต่ถามว่า เขาก็จะดูแลง่ายนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ไม่ได้ หนักเท่าไหร่นะครับนี่เปิดปิดง่ายนะครับ หรือนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่จะนำไปติดตั้งในส่วนของประตูไฟฟ้านะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับมูลค่าไม่แพงแล้วนะครับ ต่อข้างจะอยู่ที่ประมาณสามถึงสี่หมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้สบายเลยนะครับ คันนี้ถือว่าออปชั่นให้มาเยอะมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวผมนะครับจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับภายในเครื่องยนต์และโปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับนะครับ แก้มสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับไลออนคาร์ของเรานะครับ การันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และยังไม่พอเรายังมีนะครับสถาบันนะครับ ตรวจรับประกันนะครับ คุณภาพนะครับ จากวันทุคาอินสเปคชั่นรับประกันให้อีกมีใบ cer ให้อีกนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับ สองจุดห้า ลิตร หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายนะครับ และคันนี้นะครับนี่บางท่านถามว่าตรงนี้แดงๆคืออะไรนะครับ เขาจะเป็นกล่อง balance ไฟนั่นเองนะครับ จะช่วย save นะครับไฟนะครับภายในนะครับ เครื่องยนต์นะครับ และภายในระบบรอบคันนั่นเองนะครับ save อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ และนี่คันนี้ยังได้แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับ ปี หกเจ็ด นี้เลยนะครับนี่เดือน สี่ ปี หกเจ็ด นั่นนี่เลยนะครับ ใช้ต่อกันได้อีกยาวๆสบายเลยนะครับสำหรับคันนี้โหของแถมของแต่งจัดมาให้เยอะมากๆนะครับ เวลาปิดนะครับแค่นี้เองนะครับ วันนี้นะครับราคาสุดพิเศษสุดว้าวแน่นอนนะครับ เหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับ Hyundai เอส วัน สองจุดห้า Elite ปี สองพันสิบเก้า มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์เพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ และมีบัตรเข้าศูนย์นั่นเองนะครับ ได้ของแถมของแต่งมาเยอะมากๆเลยนะครับ มูลค่ารวมกันนะครับ ต้องบอกว่าหลักหลายแสนเลยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้านะครับ เป็นหนังแท้อย่างดีมาพร้อมด้วยเบาะเดิมที่เรานะครับ แถมให้ลูกค้าไปทั้งหมดนี้เลยนะครับ สองแถว สี่ ตัวนั่นเองนะครับ และยังได้นะครับในส่วนของชุดแต่งต่างๆนะครับล้ออลอยขอบ ยี่สิบ ยางใหม่ปี ยี่สิบสาม นะครับ กล้องรอบคันนะครับ ภาษีพรบปี หกแปด นะครับ ภายในนะครับ ติดตั้งเครื่องเสียง sub box สิบสอง นิ้วนะครับ มาตรวัดต่างๆนะครับ และยังมีในส่วนของอ่าในส่วน cruise control นะครับ ที่ติดตั้งมาเพิ่มนั่นเองนะครับ ของแถมของแต่งเยอะมากๆเลยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดจริงนะครับ นานๆจะได้แบบแต่งเต็มแบบนี้นะครับ เข้ามาสักหนึ่งคันนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่สนใจนะครับ แต่ไม่สะดวกมานะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เรามีนะครับไฟแนนซ์บริการนะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้านะครับ ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจะส่งรถฟรีนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นเคยนะครับ และของแถมของแต่งของทางร้านเรานะครับ ก็เยอะมากๆเลยนะครับ ซื้อสดไม่บวกแวตฟรีค่าโอนนะครับ ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดี สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนเพียง หนึ่งห หมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะครับฟรีค่าโอนค่าจัดน้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหนึ่งเครื่องช่วยฉุกเฉินหนึ่งปีและเรายังมีบริการหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรลูกค้านะครับได้รถสวยนะครับคุณภาพดีนะครับของแถมจะเต็มอุ่นใจสบายใจได้เลยนะครับและนะครับก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราก็ทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รถสวยนะครับสภาพนางฟ้าสภาพพร้อมใช้งานกันแน่นอนนะครับและนะครับสำหรับนะครับ ลูกค้านะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok เว็บไซต์ ไลอ้อน คาร์ Thailand นะครับหรือจะโทรเข้ามานะครับปรึกษานะครับสอบถามค่างวดนะครับสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับหรืออยากจะเปิดกล้องนะครับวิดีโอคอลนะครับดูรถจริงนะครับกับทีมงานเรานะครับสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับและนะครับสนใจนะครับต้องรีบต้องไวรถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่หน้าร้านนะครับเพียงแค่ search ใน Google Map นะครับ ไลอ้อน คาร์ รถมือสองเป็นภาษาไทยเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับอยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับนนทบุรีนี้เองนะครับอยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตไม่ไกลนะครับเปิดทุกวันเก้าโมงเช้านะครับถึงหกโมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดวันหยุดก็เปิดนะครับเข้ามาเลือกชมรถสวยกันได้ทุกวันเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมมารีวิวคันไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ